ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องตุ้มและเจเน็ต ไหวไหมคุณไหวไหม
น่าลองน่าลอง
เอาเซ
น่าลอง
อย่าใจร้ายนะ
นี่ไงกล้าพูดนะอย่าใจร้าย
โอ้ยใครจะไปร้ายกับน้องตุ้มได้ล่ะครับ ก็กล้ามแขนเธอใหญ่ซะขนาดนั้น เอาก่อนจะดูคู่เอก มาดูน้องนิวสิทธิ์โตโน่ปะทะกับเจเน็ตสิทธิ์แฟร์เท็กซ์ก่อน เอาใจช่วยนะนิวนะ ไม่ต้องชนะหรอก แค่เอาชีวิตกลับมาให้รอดก็พอ
เอาล่ะขอเสียงปรบมือให้กับเจเน็ตและน้องนิว ชกได้ เจเน็ตผู้มีรอยยิ้มเป็นอาวุธ เจเน็ตต่อยแรงด้วยโอ้ตายแล้วต่อย เฮ้ยไอ้นิวเอ้ย นิวเอ้ยผิดฟอร์มจากเมื่อกี้เลยวะเฮ้ย
เดี๋ยวดูพี่
เดี๋ยวดูพี่
ต่อให้สองคนเลย
สองคนเลยเหรอ งั้นคุณซ้อมกับเจเน็ตก่อนเลยเอาขอเสียงปรบมือให้โตโน่ เอาชกได้ เอาขาซ้ายสะกิดเอาเจเน็ตเบียดเอา น้องฟอน้องฟอน้องฟอ โอ้ยคุณที่สูสีคุณวงในคุณวงในแล้วตอนนี้คุณวงใน โอ้โห ไม่รู้ใครได้เปรียบเสียเปรียบ โอ้ยทุกคนเกาะแน่นคุณวงในนั่นต่อยมวยหรือว่าจะได้กันอะไรยังไงเนี่ย โอ้โห กอดกันกลมเลยอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย ตอนนี้เจเน็ตอยู่วงในโตโน่ โอ้นมจะหลุดนมจะหลุดด้วยอะไรกันเนี่ย ตอนนี้มือโตโน่ มือโตโน่ ไม่หล่นโตโน่ไม่หล่น โตโน่ไม่ยอมหล่น พยายามจะโอ้โห แข็งแกร่งมากเจเน็ตไม่ยอมหล่นโตโน่ขยับลงมา โตโน่ โตโน่ สุดยอดว่ะ โอ้โห
ก็มานะคะสูสีค่ะ แต่ว่าโตโน่แพ้ความสวยหนูอะค่ะ
น้องตุ้มไม่เคยชกมวยทะเลมาก่อนเหรอ นี่เป็นครั้งแรกของเธอ เอาสิ แต่ก่อนชกเป็นธรรมเนียมของน้องตุ้ม ก่อนชกเขาจะต้องมีการจูบคู่ต่อสู้ก่อนเสมอ พร้อมแล้ว 1 2 3ต้องกอดด้วยและจูบคู่ต่อสู้ และจูบคู่ต่อสู้ สู้ อะไรวะ อะไรวะเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ชกกันเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
กอดปุ๊บจูบปั๊บล่วงปั๊บ
น้ำกระจายเลย
อะไรอ่ะเอาล่ะโอ้โห
แต่ผมมีหลักฐานความย่อยยับ
อะไรคะ
ของโตโน่
อะไรครับ
โตโน่กระชากวิญญาณของเจนเน็ตมา
หลุดเลยเหรอ
ผมหลุดเลยอ่ะ
เขาเป็นพายนะ
ฟ้าเหรอ
เออ
ตอนนี้เจเน็ตทำอะไรยังไงอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ต่อยมวยอยู่แฟร์เทคค่ะ
แค่นั้น
ต่อยมวยอยู่
ตุ้มตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะก็เหมือนกันก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ที่แฟร์เทคนะคะก็ซ้อมเป็นบางครั้งแล้วก็สอนเป็นบางครั้งแล้วก็มีค่ายมวยเป็นของตัวเองด้วยแต่ให้น้องชายดูแลไปแล้วแล้วก็มีธุรกิจร้านอาหารอยู่ที่สมุยค่ะที่หินตาหินยาย
หรอร้านชื่อ
น้องตุ้มฮัทค่ะ
เอาวันนี้ถามหน่อยน้องนิวเป็นยังไงบ้างมาร่วมงานแล้วก็มาสนุกกับพวกเราในวันนี้
สนุกครับ
สนุกตอนไหนมากสุดชอบตอนไหน
อันนี้นิวสนุกแล้วใช่ไหมครับลูก สนุกนะ สนุก
ชอบตอนต่อยมวยทะเลนะมันนะ
มันดี
โตโน่ล่ะครับฝากผลงานหน่อยว่าตอนนี้เราจะได้ติดตามโตโน่ทางไหนยังไงบ้าง
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ให้ผมมาร่วมรายการขอบคุณที่มาร่วมสนุกวันนี้สนุกมากครับเพราะว่าปกติทำงานทุกวันเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกับได้มาเที่ยว
เหมือนได้ผ่อนคลายรีแลกซ์
นะครับ
มันเหนื่อยกว่าทำงานไหมครับ
เหนื่อยแต่มันสนุกครับ ครับตอนนี้สนุกมีความสุขที่ตอนนี้มีอัลบั้มครับกำลังทำอัลบั้มอยู่ชื่อเพลงว่าบ้าคิดถึง
บ้า คิดถึง
ฟังกันได้เพลงโตโน่บ้าคิดถึง วันนี้พวกเราก็ขอบคุณในความบ้าของคุณด้วยที่มาร่วมรายการกับเรานะคะขอบคุณโตโน่ขอบคุณน้องนิวขอบคุณเจเน็ตและขอบคุณน้องตุ้มค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟนคลับด้วยและที่สำคัญขอขอบคุณค่ายมวยของเสี่ยวหนู บัวขาวนะครับผมบัญชาเมฆนะครับเมื่อวานนี้เราไปสนุกสนานกัน
เละกันเต็มที่โดนต่อยซะเละเลย
ว่างๆจะไปซ้อมด้วย
ขอบคุณมากๆแล้วต้องขอบคุณนะครับตลาดน้ำสีภาคด้วย
ตลาดน้ำสี่ภาคที่พัทยานี่
ใช่ค่ะ
ที่พักล่ะ
ขอบคุณที่พักน่ารักน่ารักของเรานะครับห้วยใหญ่โฮมสเตย์รีสอร์ทครับ
เอาละค่ะพวกเรานะคะลากันไปก่อนพบกันใหม่พุธหน้ากับฉันไปค้างคืนกับซุปตา
ดีใจมากๆครับพี่เขา เป็นกันเองมากก็ฝาก ให้พี่เขาสู้ๆทำงานต่อไปครับ ครับเดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้ครับ
ดีใจมากๆนะครับที่ได้มารู้จักกับพี่โกติพี่ม้าพี่ลิงพี่กะละแมซึ่งเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะครับแล้วก็มาได้รู้จักกับน้องนิวนะครับที่เป็นน้องชายของผมอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งก็อยากให้เขา มีอนาคตมีชีวิตที่ดีๆครับหลังจากที่อ่าน ข้อความที่เขาส่งมาถึงเราประมาณเหมือนกับว่า เขาอยากจะดูแลครอบครัวนะครับ อยากจะ สู้ชีวิตทำให้คนที่เขารักมีความสุขได้ ก็เราก็เอาใจช่วยครับ แล้วผมก็เชื่อว่า ไม่มีอะไรที่เขาอยากจะทำแล้วเขาทำไม่ได้ ถ้าเกิดว่าตั้งใจจริง
ทำไมต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่เข้าใจมาทำความสะอาดเพื่ออะไร มานะฉันจะด่าให้เลย
สวัสดีครับ
มา
โอ้ยสวัสดีครับผม ครัวลอยน้ำหลายพันล้านสมบัติของชาติไทย
ให้ซุปตาพาไปเจ้าดอก
ระเบียบของกองทัพเรือนะครับ จะไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอก ค้างแรมบนเรือครับ
ฮะ
ฉันไปค้างคืนกับซุปตาฉันไป
บ้าจะบ้าเหรอนอนเนี่ยนะ
ค้างคืนกับซุปตาฉันไปค้างคืนกับซุปตา
โพลิพัทจัดให้
เชียวนะ